ไปต่อกันที่นิทรรศการผลงานศิลปะของเด็กที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับนานาชาติและระดับชาติโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยจัดพิธีมอบรางวัลในโครงการ Mitsubishi Asian Children Enikki Festa 2024 ถึง 2025 พร้อมเปิดผลงานให้ชมผ่านนิทรรศการออนไลน์เพื่อพัฒนาศักยภาพศิลปะของเด็กไทยไปสู่สากล นางเกษรกำเนิดเพชรผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีมอบรางวัลโครงการ Mitsubishi Asian Children Enikki Festa 2024-2025 โดยมีผู้บริหารสสร.ผู้ปกครองและเด็กที่ได้รับรางวัลในโครงการข้าราชการและเจ้าหน้าที่สสร.เข้าร่วมณห้องออดิทอเรียมชั้น 1 หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินเขตพระนครกรุงเทพ โดยภายในงานพิธีมอบรางวัลผู้อำนวยการสสร.พร้อมด้วยผู้บริหารเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานศิลปะของเด็กที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับนานาชาติและระดับชาติรวมทั้งสิ้น 18 รางวัล สำหรับรางวัลดังกล่าวค่ะได้รับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการจาก National Federation of UNESCO Association in Japan หรือ NFUAJ เพื่อส่งเสริมให้เด็กอายุ 6-12 ปีได้พัฒนาศักยภาพสร้างสรรค์ผลงานศิลปะส่งเสริมความรักการอ่านและเขียนเผยแพร่ผลงานศิลปะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมระหว่างประเทศ เปิดรับผลงานศิลปะจากเด็กที่มีอายุระหว่าง 6-12 ปีจากทั่วประเทศในหัวข้อชีวิตของฉันที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคนในเอเชียโดยมีเด็กส่งผลงานเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 693 คนจำนวน 2,079 ผลงาน ซึ่งทางคณะกรรมการคัดเลือกและตัดสินผลงานได้ตัดสินผลงานยอดเยี่ยมระดับประเทศจำนวน 8 รางวัลและรางวัลชมเชยระดับประเทศอีก 10 รางวัลรวมทั้งสิ้น 18 รางวัล โดยผลงานที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศจำนวน 8 รางวัลได้มีการจัดส่งไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อพิจารณาคัดเลือกและตัดสินในระดับนานาชาติ จึงขอเชิญชวนเด็กเยาวชนและประชาชนค่ะร่วมแสดงความยินดีพร้อมชื่นชมผลงานศิลปะฝีมือของเด็กไทยที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศและรางวัลชมเชยระดับประเทศทั้งหมด 18 รางวัลจากโครงการดังกล่าวในรูปแบบของนิทรรศการออนไลน์ค่ะ